สวัสดีครับ ผู้ที่มีความสนใจ จะใช้ EA นะครับ ในการซื้อขายสินค้าตลาด Forex นะครับ เป็นโปรแกรมอัตโนมัตินะครับในการเทรดนะครับเพื่อสร้างรายได้ เสริมนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ EA ที่พัฒนาขึ้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับใช้งานฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องจ้างเขียนนะครับเพราะว่า EA ตัวนี้ได้รับการพัฒนา มาหลายปีแล้วนะครับจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันนี้ก็นับเวลาได้ประมาณ5ปีแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ได้เพิ่มนะครับตัวแปรต่างๆมากมายนะครับเพื่อนๆครับ ล้วนแต่เป็นตัวแปรที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็มีการ รันทดสอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ เสถียรแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเพื่อนๆเคยใช้เวอร์ชันเก่าๆนะครับอาจจะ ไม่ทราบว่าเวอร์ชันตัวใหม่นี้นะครับ มีการอัปเกรดนะครับพัฒนาถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ ไปทดสอบก่อนสมัครหรือเปิด ใช้งานจริงนะครับ ได้ที่ ลิงก์ใต้เว็บไซต์นะครับของ b o x Net นะครับเพื่อนๆครับ EA ก็จะมาพร้อมระบบ Auto Hedge นะครับระบบ Trailing นะครับ ระบบป้องกันพอร์ตนะครับปิดกำไรนะครับปิด EA อัตโนมัตินะครับเพื่อนๆครับ จะเห็นได้ว่า EA นะครับมีฟังก์ชันครอบคลุมนะครับ มากมายนะครับ ก็เท่าที่ ผู้พัฒนาจะหามาได้นะครับที่แจกฟรีทั่วไปนะครับก็มารวมอยู่ใน EA เวอร์ชันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ EA Prop Forex 2022 นะครับ ก็ได้สร้างขึ้น ครอบคลุมนะครับ สินค้าหลักๆนะครับเพื่อนๆครับในตลาด Forex นะครับ ก็ครอบคลุมทั้ง คู่เงินนะครับบิตคอยน์น้ำมันแล้วก็ทองคำนะครับโดยเฉพาะทองคำก็ เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นที่นิยมนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ราคาทองคำก็มีความผันผวนสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองใช้ EA เวอร์ชันควอนตัมตัวนี้ดูนะครับเพื่อนๆก็จะ มีผู้ช่วยในการอำนวยความสะดวกบริหารจัดการพอร์ตของเพื่อนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า EA เวอร์ชันควอนตัมนะครับ มีทั้งระบบอัตโนมัติแล้วก็ ระบบ กึ่งอัตโนมัติหรือระบบ manual นะครับเทรดมือนะครับให้เพื่อนๆเลือกนะครับ คอนเซปต์ก็คือใช้ง่ายนะครับ มือใหม่ก็ใช้ได้นะครับ หมายความว่าเราอาจจะยังไม่รู้แต่ว่า เมื่อเพื่อนๆใช้ EA ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ การเรียนรู้ในการเทรดตลาด Forex ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าผู้พัฒนาได้ตั้งค่าสำเร็จรูปไปแล้วนะครับ จึงอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆแล้วก็ สร้างรายได้ให้เพื่อนๆได้จริงนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับ ก็ กดดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไปทดสอบก่อนรันในบัญชี demo ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆว่านะครับ ผู้ที่เปิดบัญชีหรือสมัครนะครับ ให้ดู วันอัปเดตด้วยนะครับ เพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆอัปเดต วันที่เท่าไหร่ต้องเป็นหลังจากวันที่เพื่อนๆสมัครนะครับ เพื่อนๆจึงจะ ใช้งาน EA ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ต้องสังเกตวันอัปเดตของ EA แล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดใหม่นะครับเพื่อนๆครับดาวน์โหลดใหม่ไปแทนที่ตัวเดิมที่เพื่อนๆเคยโหลดไปทดลองก่อนหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะใช้งาน EA ในบัญชีเทรดจริงได้นะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับEA นะครับ เวอร์ชันควอนตัมตัวนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ได้ถูกออกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆได้ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆดู จากรูปนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นเทรดมือจะเขียนว่า one click นะครับ เพื่อนๆครับ กลุ่มที่ใช้ เทรดกู้เงินก็จะเขียนคำว่า silver นะครับ for silver นะครับ กลุ่มที่เป็น Bitcoin นะครับ เพื่อนๆครับ กลุ่มที่เป็น Bitcoin ก็BTC USD นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ กลุ่มที่เป็น dashboard นะครับ กลุ่มที่ เทรดน้ำมันนะครับ ก็ Oil US Oil นะครับ กลุ่มที่ เทรดทองคำก็ XAUD USD นะครับ เพื่อนๆครับ ก็ สะดวกง่ายดายครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆค่าต่างๆที่ผู้พัฒนาตั้งไว้นะครับ สามารถนำไปใช้เทรดได้เลยนะครับ โดยเฉพาะบัญชีที่ มืออาชีพครับเพื่อนๆครับ สามารถอย่างผู้พัฒนาตั้งค่าไว้คือบัญชี raw spread กับบัญชี zero ของ Broker Exness นะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่านี้ไปใช้ในการเทรดได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆครับ EA มีระบบMoney Management อยู่ในตัวนะครับ ทั้งระบบ TP SL นะครับ ระบบเลื่อนกำไรเป็น 18 ระดับขั้นนะครับ มีระบบไอ้สั่งให้ EA หยุดทำงานเมื่อถึงเป้าหมาย หรือกำไรที่เรากำหนด หรือวันเวลาที่เรากำหนด เห็นไหมครับเพื่อนๆครับว่า EA มันมีระบบครอบคลุมนะครับ เท่าที่ EA ที่จะ มีความสามารถนะครับ ผู้พัฒนาก็ดึงฟังก์ชันต่างๆ เข้ามา ให้รวมอยู่ใน EA เป็นหนึ่งเดียวครับเพื่อนๆครับ ที่มีฟังก์ชันครบสมบูรณ์ในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ฟังก์ชันแรกที่ว่าถึงเป้าหมายนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันตัวแรกอธิบายคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับสมมุติว่าเพื่อนมี1,000เหรียญนะครับเพื่อนๆตั้งไว้ 1,200 เหรียญ พิมพ์ตรงบรรทัดตรงนี้นะครับแทน100,000 เหรียญตรงนี้นะครับเป็น 1,200 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะนี้นะครับเมื่อครบ 1,200 เหรียญ EA จะหยุดทำงานครับ EA จะไม่เทรดต่อลักษณะนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ฟังก์ชันตัวนี้ เพื่อนๆก็สามารถ นำไปใช้ในการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับเมื่อต้องการย้ายเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆไม่อยาก อยากจะปิดออเดอร์ก่อนแล้วถึงย้ายเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็มาตั้งตัวนี้ ให้ EA หยุดทำงาน นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับให้ปิดออเดอร์ก่อนแล้วให้ EA หยุดทำงาน ลักษณะนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับคือประโยชน์2ทางประโยชน์ทางแรกก็คือปิดกำไร ปิด EA นะครับหยุดเทรดเมื่อถึงเป้าหมายนะครับ2ใช้ในเวลาที่เราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เพื่อนๆตั้งกำไรให้มากกว่า Equity ปัจจุบัน ไปสัก 4-5 เหรียญงี้ก็ได้นะครับ 2-3 เหรียญงี้ก็ได้นะครับเมื่อได้เกินนั้นแล้วนะครับ EA จะปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ หยุดทำงานนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้ายหรือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับอันนี้คือประโยชน์ในเมนูแรกนะครับ ส่วนเมนูที่2ก็จะเป็นป้องกันการสูญเสียนะครับเพื่อนๆครับการสูญเสีย Stop EA Safety Equity เลยนะครับป้องกันการสูญเสียแค่นั้นเองสมมติว่ามี 1,000 เพื่อนๆพิมพ์ไว้800อะไรอย่างนี้นะครับเสียไป200เหรียญ EA ก็จะหยุดทำงานประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือเมนู Money Management นะครับเพื่อนๆครับ ก็อธิบายเพื่อนๆสั้นๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเพราะว่าEA นะครับเพื่อนๆครับที่ผู้พัฒนาขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็พยายามที่จะ ตอบสนองแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ หากสนใจนะครับเพื่อนๆครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ ก็ขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็น EA ที่ใช้งานฟรีตลอดชีพนะครับเพื่อนๆครับ ใช้งานฟรีตลอดชีพ ไม่มีเงื่อนไขนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการจะสมัครนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ลิงก์ใต้คลิปนอกนั้นก็จะมีเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆครับ เว็บไซต์ของ Pop Forex EA นะครับก็ ในตัวเว็บไซต์ก็จะมีคำอธิบายนะครับเพื่อนๆครับ มีคำอธิบายการใช้ EA นะครับว่า ของ EA ใน Pop Forex มีกี่ตัวอธิบาย พยายามจะอธิบายแต่ละตัวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มีหลักการทำงานยังไงคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับมีคลิป YouTube บอกนะครับ หรือจะกด ติดตามที่ YouTube ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็จะ ได้ดูคำอธิบายอะไรต่างๆด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆต้องการจะสมัครก็ กดลิงก์เข้าไปเลยครับเพื่อนๆครับ ลิงก์อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ถ้าดาวน์โหลดก็กดที่ ห้อง Google Drive เลยนะครับ แต่ถ้าจะสมัคร Broker Exness ก็กดลิงก์ นี้เข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆครับ กดลิงก์นี้เข้าไปเลย เพื่อนๆก็จะเข้า สู่หน้าตาของ b o k Exness นะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งเป็นลิงก์ที่ผู้พัฒนาเป็น partner อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ ครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดบัญชีเลยนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่ กลัวว่าจะสมัครไม่ถูกลิงก์นะครับหากเพื่อนๆเข้าไปที่ เว็บไซต์ก็เพื่อนๆก็จะคลิกลิงก์สมัครได้ถูกต้องเองนะครับ เพื่อนๆครับ การสมัครก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆครับ ก็จะเป็นมีการครั้งแรกเลยก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆว่า ให้เตรียมนะครับ ก็1ก็อีเมลครับเพื่อนๆครับ แนะนำให้ใช้ Gmail ครับผม แล้วก็ มีภาพถ่ายบัตรประชาชน ภาพถ่ายสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็อาจจะเป็น ภาพถ่ายค่าน้ำค่าไฟครับที่ใช้ยืนยันที่อยู่ เท่านี้เองครับเพื่อนๆครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อใช้ในการแจ้งข้อความ ในการฝากถอนเงินอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆสมัครไม่ยากครับ มีคลิปอธิบาย แล้วนะครับ ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดในการสมัครนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ ผลงานแล้วก็ ผู้พัฒนานะครับ ก็จะพยายามทำคลิปอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน EA นะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมี การอัปเดตบ่อยๆนะครับ หากเพื่อนๆสนใจจะติดตามก็อาจจะไปที่ลิงก์เว็บไซต์ของผู้พัฒนาได้นะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์ จะมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ รวมถึง EA ที่ผู้พัฒนาพยายามสร้างนะครับ EA ก็มีการอัปเกรดตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆหากไปดูรายละเอียดแล้วจะเห็นว่าตัวแปรของ EA นั้น มากมายเลยทีเดียวนะครับ ครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้นะครับ เพื่อนๆครับ แล้วก็ พยายามที่จะเซตค่าให้เพื่อนๆสามารถเทรดได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง ตั้งค่าเลยนะครับ โดยเฉพาะบัญชีมืออาชีพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับ หากมีข่าวสารอะไรจะแจ้งผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ผ่านทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ